สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของกองทัพอากาศค่ะได้มีการเปิดตราสัญลักษณ์ใหม่นะคะของฝูงบิน102กองบิน1โคราชค่ะเป็นการสื่อความหมายของตราสัญลักษณ์จากโครงการพีชบูรพานะคะโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ1นะคะคือพีชบูรพานะคะหรือว่าบูรพาสันติเป็นชื่อโครงการจากดำริของพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศที่ต้องการสื่อถึงโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ซึ่งจะประจำการอยู่ที่ฝูงบิน102กองบิน1จังหวัดนครราชสีมาในอนาคตซึ่งจะเป็นเขี้ยวเล็บหนึ่งนะคะในกำลังสำคัญในการรักษาความมั่นคงให้กับพื้นที่ด้านตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านและจะส่งผลให้เกิดเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ2นะคะตราสัญลักษณ์ทอค่ะเป็นรูปปีกทอที่ใช้ในยุคที่ทอนั้นเริ่มใช้วิสัยทัศน์ Unbeatable Air Force ค่ะซึ่งเริ่มโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนในปี 2568 นะคะ3ค่ะธงชาติไทยนะคะรูปวงกลมเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยที่ติดไว้บนอากาศยานทุกแบบของกองทัพอากาศค่ะ 4 ดาวคู่จำนวน2ดวงหรือว่า Stars ค่ะซึ่งเป็นนามเรียกขานและก็เป็นสัญลักษณ์ประจำฝูงบิน102ยุคใหม่ที่เริ่มใช้สัญลักษณ์ดังกล่าวนะคะเมื่อเครื่องบิน F-16 ADF เข้าประจำการในปีพุทธศักราช 2545 ซึ่งขณะนั้นยังกำหนดภารกิจเป็นฝูงบินขับไล่สกัดกั้นค่ะสำหรับตราสัญลักษณ์ใหม่นั้นนะคะใช้คำว่า102 Tactical Fighter Squadron ค่ะหมายถึงในอนาคตฝูงบิน102จะปรับภารกิจเป็นฝูงบินขับไล่ยุทธวิธีซึ่งรองรับภารกิจอเนกประสงค์ทั้ง Air to Air และก็ Air to Ground โดยฝูงบิน102ก็จะมีคำขวัญประจำฝูงบินว่าเราจะหยุดไพรีที่ห้าวหาญค่ะ5นะคะเป็นดาวสีทองข้างละ6ดวงรวมแล้ว12ดวงค่ะในขอบวงกลมนะคะก็เป็นการให้เกียรติแก่ฝูงบิน12ซึ่งเดิมมีที่ตั้งณกองบิน1ดอนเมืองที่มีเกียรติประวัติในการรบที่สำคัญในอดีตก่อนจะย้ายที่ตั้งมาที่กองบิน1จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่24ตุลาคม 2519 จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ 6 ค่ะ ข้อความ JAS 39 Gripen EF Rtarf นะคะ หมายถึงรุ่นของบริษัท Gripen EF นะคะ ที่จะเข้าประจำการในกองทัพอากาศ โดยในภาพนะคะ เครื่องบินที่บินด้วยความเร็วสูงตรงกลางของภาพก็จะมีการติดอาวุธนะคะ ซึ่งเป็นอาวุธนำวิถีแบบอากาศยานสู่อากาศที่ทันสมัยค่ะ กองทัพอากาศจะดำรงการพัฒนาไว้ซึ่งขีดความสามารถสร้างความแข็งแกร่งและก็มีประสิทธิภาพให้รับมือกับภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคต เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งน่านฟ้าแผ่นดินและพี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะสำหรับตราสัญลักษณ์พีชบูรพานะคะ ออกแบบโดยพลอากาศเอกภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศ และก็ทางด้านของพลอากาศโทอนุรักษ์รมนารักษ์ค่ะ รองเสนาธิการทหารอากาศค่ะและก็ท่านที่3ก็คือพันอากาศเอกบดินทร์จำปาค่ะ ซึ่งทั้ง3ท่านนะคะ ร่วมกันออกแบบตราสัญลักษณ์นี้ค่ะ ใครที่อยากจะชื่นชมนะคะว่าเป็นแบบไหนเท่ยังไงนะคะ ภาพแบบเป็นยังไงก็ให้ติดตามได้ในเพจของกองทัพอากาศ หรือว่าลอง search เข้าไปได้นะคะว่าพีชบูรพาก็จะได้เห็นรายละเอียดของภาพค่ะ ยังอยู่กันที่กองทัพอากาศนะคะ กองทัพอากาศนะคะ ส่งเครื่องบินบข18ขอไข่ทับคอควาย หรือว่า F5EF ค่ะ ฝูงบิน 211 กองบิน 21 พร้อมนักบินและเจ้าหน้าที่ บินเดินทางในภารกิจการแลกเปลี่ยนการวางกำลัง Cross Deployment ณ ฐานทัพอากาศคอนตัน ประเทศมาเลเซียค่ะ เมื่อช่วงวันที่ 19-21 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีนาวาอากาศเอกนะคะ ภูลศิลป์แจ่มใสผู้อำนวยการกองฝึกร่วมและผสม สำนักยุทธการและการฝึก กรมยุทธการทหารอากาศเป็นหัวหน้าคณะการแลกเปลี่ยนการวางกำลังในครั้งนี้โดยมีผู้บังคับการฐานทัพอากาศควนตันนะคะ เป็นผู้ให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้ค่ะ กองทัพอากาศของทั้งสองประเทศได้มีการจัดการสัมมนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการบิน เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ โดยการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศมาเลเซียในทุกระดับอาจจะนำไปสู่การพัฒนาความร่วมมือด้านการปฏิบัติการร่วมกันและความมั่นคงในภูมิภาคต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ กองทัพอากาศมาเลเซียกำหนดจะส่งเครื่องบิน FA-18D ฝูงบิน 18 ฐานทัพบัตเตอร์เวิร์ดมาแลกเปลี่ยนการวางกำลัง Cross Deployment ณ กองบิน 56 จังหวัดสงขลาค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ กับทางด้านของประเทศมาเลเซียค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะของทางด้านกองทัพอากาศที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบกามิกาเซ่โดรนรุ่นใหม่ค่ะ สนับสนุนกำลังรบภาคพื้นดินนะคะ พลอากาศโทบุญเลิศอันดาราผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศร่วมตรวจเยี่ยมการทดสอบงานวิจัยและพัฒนากามิกาเซ่โดรนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางยุทธวิธีให้กับกำลังทางบกของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยมีพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนั้นเป็นประธานในการนี้ค่ะกองทัพอากาศโดยโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชและกรมสรรพาวุธทหารอากาศได้นำผลงานวิจัยอากาศยานไร้คนขับโจมตีพลีชีพพิสัยใกล้ KB2E/M Striker เข้าร่วมทดสอบณสนามยิงปืนศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางด้านกามิกาเซ่โดรน KB2E/M Striker คือก้าวสำคัญของงานวิจัยไทยตอกย้ำนะคะความพร้อมของกองทัพอากาศและกองทัพไทยในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยด้วยฝีมือคนไทยและก็พร้อมยืนหยัดเคียงข้างนักรบทุกสมรภูมิเพื่อความมั่นคงของชาติค่ะก็เป็นการทดสอบนะคะว่าการใช้อากาศยานไร้คนขับโจมตีพลีชีพแบบนี้เนี่ยได้ผลขนาดไหนนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้หรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าใช้ได้เราก็จะมีโดรนกามิกาเซ่นะคะรุ่นใหม่นี้ใช้ในกองทัพต่อไปนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับในการใช้โดรนในปัจจุบันเพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่เราใช้กันหลายๆที่แล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านเองก็ใช้กันด้วยเหมือนกันแต่ศักยภาพเชื่อมั่นค่ะว่าของคนไทยนะคะมีศักยภาพมากกว่าอย่างแน่นอนแล้วก็เราได้พัฒนาเรื่องนี้กันมานานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นหรือว่าเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันค่ะในเรื่องนี้นะคะที่เราพัฒนาเรื่องของโดรนค่ะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของด้านกองทัพนะคะที่เปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนนะคะก็คือบริษัทเดอะกลจำกัดนะคะแล้วก็ทีมงานจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะได้นำผลการวิจัยในครั้งนี้ค่ะที่ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยโรงเรียนนายเรืออากาศแล้วก็ทางบริษัทภาคเอกชนที่ได้นำมาทดสอบกันนะคะเพื่อที่จะมุ่งสู่การพึ่งพาตนเองเราจะได้ไม่ต้องสั่งโดรนจากต่างประเทศนะคะโดยการนำเสนอโดรนในครั้งนี้นะคะก็นำเสนอ2รูปแบบค่ะก็คือโดรนแบบทิ้งระเบิดนะคะแล้วก็โดรนแบบพุ่งชนก็ที่ได้กล่าวไปก็แบบกามิกาเซ่นั่นเองซึ่งผลการทดสอบนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะสามารถปฏิบัติได้ตามแผนการเลยค่ะโดยเฉพาะโดรนที่พัฒนาโดยบริษัทเดอะกลจำกัดนะคะสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะผลงานของโรงเรียนในเรืออากาศก็สามารถจำลองการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำเช่นกันและโดรนจากสำนักวิจัยและพัฒนาทางทหารเนี่ยนะคะก็สามารถปฏิบัติการได้ตามแผนเช่นกันค่ะโดยทีมวิจัยก็จะนำผลการทดสอบนี้ไปพัฒนาต่อยอดเพื่อที่จะผลิตใช้งานจริงในกองทัพต่อไปนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการสาธิตระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับที่พัฒนาโดยคนไทยจากบริษัท DRC จำกัดและก็บริษัท TNET จำกัดซึ่งผลการปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะก็เป็นผลผลิตจากคนไทยนะคะที่ทั้งบริษัทเอกชนแล้วก็ในภาคของรัฐในส่วนของกองทัพที่ได้มีการพัฒนากันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะสนับสนุนต่อไปต่อยอดได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้ค่ะดิฉันก็มีเรื่องราวของการลงทะเบียนนะคะสำหรับรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเริ่มไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายภายใต้อัตราเดียวกันทั้งนี้นะคะก็ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 25 สิงหาคมเป็นต้นมาไม่ต้องรีบแย่งกันลงทะเบียนนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้จำกัดเวลาโดยสามารถลงทะเบียนได้ทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะครอบคลุม 13 เส้นทาง 194 สถานีค่ะก็ยังไม่มีการจำกัดเวลาลงทะเบียนไม่จำกัดสิทธิและก็ไม่ได้จำกัดจำนวนด้วยนะคะคนไทยที่มีเลขบัตรประชาชน 13 หลักสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนเลยค่ะเพื่อที่จะพร้อมใช้บริการอย่างไร้รอยต่อนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางรัฐบาลเองค่ะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็เป็นการลดรายจ่ายให้คนไทยใช้ได้ทุกคนค่ะเพียงแค่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะอย่างที่ได้บอกไปนะคะก็ได้มีการเสนอกฎหมายนะคะสำหรับการดำเนินการโดยทางกระทรวงคมนาคมเสนอไปทั้ง3ฉบับนะคะสภาผู้แทนราษฎรก็พิจารณาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางนะคะในวาระที่2ที่3เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวต่อไปค่ะขณะที่ร่างพรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและก็ร่างพรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมคาดว่าการพิจารณาจะสามารถจบได้นะคะภายในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมจะผลักดันนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอย่างเต็มที่นะคะพรบตั๋วร่วมนะคะจะทำให้การบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นอย่างเป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพค่ะคาดว่านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทนี้ก็จะทำให้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้น20%ค่ะแล้วก็เป็น ก้าวแรกนะคะในการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะที่ต้องเสียค่าเดินทางวันละหลักร้อยบาทนะคะซึ่งนโยบายนี้ก็เปิดให้ทุกคนเข้าถึงระบบขนส่งที่รวดเร็วปลอดภัยและเป็นธรรมนะคะคุณผู้ฟังก็ไปศึกษาดูนะคะว่าของเราเนี่ยเขาใช้แบบไหนนะคะอย่างของดิฉันเนี่ยใช้แบบ Rapid นะคะ Rapid ก็จะไปผูกกับทางด้านของ LINE นะคะดังนั้นก็จะเข้าไปแล้วก็จะมีส่วนให้กรอกไปเรื่อยๆค่ะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ลองติดตามดูก็ไม่มีการจำกัดระยะเวลาดังนั้นนะคะค่อยๆทำไปอันไหนทำไม่ได้ก็เรียกคนใกล้ๆที่เขาสามารถที่จะเข้าใจในจุดนี้เราทำหรือว่าดูในตามอินฟลูเอนเซอร์ประกอบไปด้วยนะคะหรือว่าในตามแหล่งข่าวของที่น่าเชื่อถือได้นะคะแล้วก็ระวังนะคะคนที่จะมาหลอกลวงพวกมิจฉาชีพต่างๆจะตามมาด้วยนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน